ครับพี่น้อง กว่าสิได้ภาพ กว่าสิได้โทรศัพท์หลุดมือสามเทื่อ ก็ขออนุญาตขอบคุณพี่น้องเอาไหมครับ นะครับ ขอบคุณไปทางเพื่อนทางช่องยูทูบพี่น้อง กดติดตามเนาะ เพื่อนไปทางกลุ่มตั้ง 200 กว่าคน ขอบคุณไปทางเพื่อนทางเฟซบุ๊กพี่น้องประมาณ 8,000 9,000 คนเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาเข้าป่าหาขุดมัน มานำกัน 24 คน ลืมนับเจ้าของพี่น้องผู้ที่ 25 26 กับโชเฟอร์นะครับ อยู่ไสก็ตามแต่พี่น้อง ผมขออนุญาตไม่บอกสถานที่เนาะ โอ้ย พี่น้อง หมุนป่าหมุนดง อะไรยายว่ามันหัวใหญ่อยู่ไสนั่น ยกมือมึงกันนะ โอ้ย พี่น้อง ไอ้บุญป่านี่แหละครับชีวิต ยกมา ยกมา ยกมาเลย ยกมาเลยครับ ไอ้ล่ะ โอ้ ครับ อันนี้เห็ด เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง พุ้นครับ เห็ดเผิ้ง เอามันมึงกันยาย เห็นมันบ่ โอ้ พี่น้อง อ้นต้นบักใหญ่เลยครับพี่น้อง เอ้า จะกลับมาไหมพี่น้องเนาะ โอ้ย มึงกะตาผมพี่น้อง <laughs> ครับ เรื่องจริงผ่านจอพี่น้องขนาดนี้ เอาแป้นจักบาทก่อน พระยายเจ้าได้บ่นี่ ครับ หัวกะมาพี่น้อง หัวกะมา ใช่ละ ป้องไปไหม เขาเป็นกระบาด โอ้ย จะเป็นลำบากพี่น้องเลย อะไรบ่ โอ้ แต่ก่อน <laughs> โอ้โห พี่น้อง นี่แหละครับชีวิตของคนอีสานเนาะพี่น้อง ครับ นี่คือเมื่อได้คนเอ้ยพะเนาะ ครับ ชีวิตความเป็นอยู่ ความหาอยากหากินพี่น้อง เห็ดตับ เห็ดผึ้งกับเห็ดผึ้ง ครับ พี่น้องเพิ่นว่าหยังก็ไอ้ทุกข์ยากลำบากกำย้อนมันหมกบ่พี่น้อง คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้พะนะครับ นี่คือเรื่องจริงผ่านไอ้ป่าผ่านดงพี่น้อง มาขุดอีหลี มาหาอีหลีนะครับ เสียค่ารถมาอีหลีพี่น้อง เพิ่นก็เอาเงินเฮาอีหลี เอ้า โอ้ย หมุนไปกะหมุนไปยากละยายเอ้ยครับ มานำหมด ทั้งหมดนี่ 25 คนเนาะ เห็นบ่ครับ นะครับ 26 กับผม 27 กับผู้ขับพะนะ โอ้ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ อุตส่าห์มาปานนี้ อันบ่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ก็สิ โอ้ย ก็สิเป็นใจดำคักๆ พี่น้องผมว่า ครับ ณ ป่าแห่งนี้ครับ ป่าแห่งไหนผมก็จำไม่ได้ครับ เพราะว่าผมมานำเพิ่น <laughs> ครับพี่น้องนะครับ มานำเพิ่น เพิ่นเอิ้นว่า โอ้ย ไปขุดมันบ่พะนะ ขุดป่าใดพะนะ ป่าใดก็สิพาไปดอกพะนะ พี่น้องเอ้ย ก็ได้โทรศัพท์ได้กล้องเนาะครับเนาะ ต้องขออนุญาต ก็เพราะว่าผมนี่นะครับ ทำช่องยูทูบ ทำเพจต่างๆ ครับ ทั่วประเทศทั่วโลก พี่น้องเข้าไปดูทางช่องผมเด้อพี่น้อง พิมพ์สมชาย เว้นวรรค หลักสนามครับ แพร่ภาพไปทั่วประเทศครับ ลงไปแล้วประมาณ 200 คลิปครับผม โอ้ย เนาะครับ กันพิณพ่อใหญ่เอ๋อนี่ก็ดัง แต่ว่าหัวสิแตก อันนั้นผู้ใดก็หมุนกันไปเหมือนกันนะ <laughs> จะกองด่าเสกองเด้อ <laughs> โอ้ย พี่น้องนี่ครับ เรื่องจริงผ่านจอบ่ครับ จอมือถือพี่น้อง โอ้ นี่หัวหนึ่ง โอ้ ครับพี่น้อง พอส่ำนี้ก็ดีใจครับ ก็ดีใจ โอ้ย สาวไวๆ ครับคุณยาย พี่น้องเอ้ย ได้ไปก็ไปล้างดีๆ ครับ คนมาถามซื้อก็บ่ขาย ขายจังได๋ครับ หลานแตกหยาบหยาบอยู่เฮือน ถ้ากินมันนำแม่ใหญ่พะนะ ครับ นี่คือความทุกข์ยากนะครับ ลำบากบ่ก็บ่ขอบอกถึงหม่องหั้นพี่น้อง ก็อยากกินมันก็มาขุดมันเนาะ เป็นแล้วก็ดีใจพี่น้องนะว่า เอาคือบ่ซื้อกินครับ ซื้อได้อยู่ เงินก็มีพอซื้ออยู่ดอก บ่หลาย แต่ว่ามันบ่แซ่บคือเป็นคนเองพะนะ ครับ พอจะได้ผมหมุนป่ามาประมาณ 18 กิโลกว่าแล้วล่ะ เหียแตกเหียแตน บ่ทันได้ขุดจักอันนะครับพี่น้อง ข้าก็ตั้งกล้องถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> เอ้า ครับ หันสินำหาทุกคนทั้ง 25 คน โอ้ แต่ละตัวใหญ่ๆ นะครับ ทั้งหมด 27 คนมานำกันนะครับ เจ้าอยู่ไสเนี่ยพี่น้อง อยู่ในป่าเนี่ยผมก็บ่ฮู้เด้อครับ ผมก็เอาผู้อยู่ใกล้นี่นะลงคลิปลงข่าวครับ ขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ แต่ความเคารพไม่มีเจตนาร้ายนะครับ ที่เอาภาพของท่านไปเผยแพร่นะครับ ในช่องในกลุ่มต่างๆ ประมาณเกือบหมื่นคนทั่วประเทศนะครับ ทั่วโลกนะครับ ขอบคุณไปทางท่านคุณลุงสุรยุทธ์ ยุคลังไปพี่น้อง คุณประวรเด้อครับ อยู่ประเทศไต้หวันนะครับ เปิดเบิ่งซุมื้อครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องไปทางบ้านไกลบ้านใกล้นะครับ ทั้งอำเภอใกล้ผมกับอำเภอโพนทรายนะครับ สุวรรณภูมิต่างๆ จังหวัดร้อยเอ็ด 20 อำเภอพี่น้อง ขอบคุณทุกกลุ่มก็แล้วกันเนาะ เอานะครับ ช่วยกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้หน่อยพี่น้อง ลงทุนบูปานมัน ไอ้ปูปลามันมากนะครับ เรื่องจริงผ่านจอพี่น้อง ผมมาคนอีหลีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปจักหน่อยซะก่อน โอ้ย ระวังหนามเกาะหัวเด้อคุณยายนะครับ โอ้ย นะครับ นี่แหละพี่น้อง ผู้ลางคนได้ไป 3 โล 4 โลก็ขายดอกโลหนึ่ง ก็เป็นหยังจังขายนะครับ พอได้เงินจัก 50 60 บาทให้หลานไปซื้อไอติมพี่น้องเอ้ย เอาครับ พักจักหน่อยกัน พี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับ เจ้าของภาพเด้อนะครับ โอ้ ผู้ใดนอนนี่เนาะครับ ยายบ้านผือบ่ หรือบ้านใดพุ้นครับ ปู่เจ้านะ ผมมาซื่อๆ เด้อพี่น้อง ผมบอกซาวซื่อๆ เด้ว่าบ้านนั้นบ้านนี้นะครับ ผมฮู้จักบ้านใดผมก็บอกบ้านนั้นล่ะนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทางช่องยูทูบนะครับ กรุณากดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องให้ผมได้ถ่ายคลิปทำคลิปต่อไป ขอบคุณพี่น้องเมื่อวานครับ กลุ่ม อสม. บ้านโพนดวนเนาะ ทั้ง 83 คนนะครับ กรุณาเข้ามาเบิ่งคลิปผมนะครับ ขออนุญาตทั้งท่านนายกเมื่อวานนะครับ ผมนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายคลิปเพื่อเผยแพร่กิจกรรมประชุมเมื่อวานพี่น้องเกี่ยวกับการป้องกันการตรวจหามะเร็งนะครับ มะเร็งในไอ้หยังก็ ไอ้หยังก็ผมบอกบ่ถืกนะ นม <laughs> มะเร็งเต้านม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมก็ไปนั่งเบิ่งอยู่โดนเติบ ผมก็ออกมาแล้วครับ นะ บ่เป็นหยังก็เพิ่นมาให้ความรู้ เพราะว่าสิเป็นด้านทางนะครับ ท่าน ผอ. ทางสายทางมูลพี่น้องนะครับ ผอ. รพสต. นะครับ หลายๆ หม่องเพิ่นมาประชุมที่ รพสต. บ้านโพนดวนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็ไปเข้าร่วมนำเพิ่นนะครับ เอาฟังไอ้พิณไปนำพี่น้องนะครับ ฟังไปนำจักหน่อย อันนี้โอ้ ฟังแต่แนวเดียวพันนี้ว่าอีกนะครับ ฟังพิณฟังหยังไปนำ บ่หลายกับเมื่อยปากเพิ่นว่า ครับพี่น้องเนาะ ครับ จักหน่อยก็สิเซาดอกครับ โอ้ โทรศัพท์สายหลุดแล้วครับ ครับพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับ อยู่ในป่าก็จั่งซี้ล่ะนะครับ อยู่ในป่าก็บ่คืออยู่นี่ปานใด กุกกุกกักกัก ขยับแหน่ก็ย้านแต่สายไมค์หลุดพี่น้องเอ้ย จะสิไปบ่ย้ายไป ครับ ก็อยู่ในป่าอีหลีพี่น้อง ในป่าแดนแดแดนแดอยู่เดี๋ยวนี้ บอกง่ายๆ ว่าหั่น คุณยายคุณตาบ่ถ้าผม ผมก็ออกบ่เป็นในป่านี่พี่น้อง แต่ว่าป่าหม่องใดผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ บ่ฮู้คือกันว่าหม่องนี้มันหม่องใดนะครับ อ่ะ ฟังซาวพ่อใหญ่อือนะครับ เสียงเสน่ห์มิวสิกนะครับ พี่น้อง ในป่ากับพี่ใจมากครับ โอ้ย พี่น้อง ไอ้หมุนป่าหมุนดงคานถ่ายเอานะครับ อยู่ตรงนี้บ่แม่นเฮ็ดเล่นนะครับ พี่น้อง คานอีหลี <laughs> ขอบคุณกับเสียงเสน่ห์มิวสิกเนาะพี่น้องเนาะ เอา พ่อใหญ่อือ ป่ามันกับมานำครับ เพิ่นได้อนุญาตให้ใส่ซาวด์พิณซาวด์เทคเพิ่นมาเปิดนะครับ บังเอิญก็ติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย ไปหยอแน่ก็บ่ได้ครับ ครับ จักหน่อยก็เซาพี่น้อง เพราะว่าผมสิไปกลนมันคือกันเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ทางช่องยูทูบนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดติดตามพี่น้อง กดตัวแดงอยู่ฝั่งขวามือล่างสุดพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้ผมด้วย ขอบคุณเพื่อนๆ ทางในกลุ่มครับ 200 300 คนละมั้งครับ เพื่อนในเมืองหลายเมืองเลยพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ ทางเฟซบุ๊กประมาณเกือบ 10,000 คนพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเด้อ ทุกคนหม่องทุกบ่อน ผมก็จะคอยทยอยบอกไปนำเรื่อยๆ นะครับ ห้างร้านต่างๆ ทั้งหมด 70-80 หม่องนะครับ ร้านค้าที่ผมนะครับ รับปากไว้ก็สิพยายามบอกไปให้นำพี่น้อง ไปนำเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ตอนนี้พี่น้องขออนุญาตนะครับ จบคลิปนี้อีกสัก 1 นาทีนะครับ สิไปกลนมันคือกัน เดี๋ยวเมียบ้าน เดี๋ยวอันผู้เจ้าเฮียนสิฮ้าย ให้ไปถ่ายแต่คลิปอยู่เหรอ นะครับ บ้านเพิ่นได้มันเต็มกะต่า เจ้าของบ่ได้พอสองหัว สิไปตั๋วบ่ได้เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาผมก็เป็นผู้หนึ่งเหมือนกันกับพี่น้องที่ว่ามาหามันเทื่อละกะต่า นะครับ เป็นไปบ่ได้ว่าสิบ่ได้จักหัว ครับ แต่ว่าก็สิบ่ยากดอก เพราะว่ารู้ว่าผมนี่ทำช่องทำคลิปทำข่าวเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่ว่าหลายดอก <laughs> นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้อง ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าของภาพเพิ่นครับ ขอบคุณนะครับ คุณยายเด้อนะครับ โอ้ย จะมาแต่รู้ตนพี่น้องเลย เอาครับ ขอบคุณและขอบคุณนะครับ โอ้ย อยู่ในป่าแท้ละ หม่องหาหม่องจบกัน โอ้ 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 แต่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ขนาดป้องไป ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ กันแล้วกันนะครับ เอา ครับ ขอจบอยู่นี่ในป่ามันนี่นะครับ เข้าป่าหาขุดมัน ขอบคุณและขอบคุณนะครับ ครับ คลิปต่อไปสินะครับ ยังเมืองตอนกลับบ้านพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม